ค่ะคลิปนี้นะคะ EP นี้นะคะแอดมินจะมาสอนวิธีต่อ ลายกรมท่าอันนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเอาไหมหลังอันนี้ชิ้นหลังนะคะอันนี้ชิ้นหน้านะคะอันนี้ก็ชิ้นหลังอันนี้ชิ้นหน้านะคะ พอเราถักมาถึงจุด ตรงนี้นะคะตรงกลางตรงนี้เนาะปกติเราจะทำโซ่5แล้วก็มาทำ x ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ วิธีต่อก็คือเราก็ทำครึ่งหนึ่งของ5ก็เอา2โซ่2แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับชิ้นงานมา อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะต่อ2มุมนี้นะคะ1 2 3 4ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จับชิ้นงานมาเอามุมชนมุมนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือดอกแรกที่แอดมินทำไว้แล้วก็ แอดมินก็จะตัดไหมไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาทำ X อย่างนี้ค่ะเป็นการเก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องมา เก็บทีหลังนะคะแล้วก็ดึงให้แน่นๆนะคะ แล้วก็โซ่2แบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเทคนิคของแอดมินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ พยายามอย่าให้มัน เขาเรียกอะไรนะอย่าให้มันม้วนนะคะ จะได้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูก่อนโอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ทำ X แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะมุมชนมุมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะมุม อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวต่อให้เสร็จก่อนต่อไปครึ่งหนึ่งของ5ก็ใช้2เหมือนเดิม1แล้วก็2พอ2อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆก็ทำ เก็บไหมไปด้วย เพื่อนๆก็ทำ x ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปครึ่งหนึ่งของ2ครึ่งหนึ่งของ5ก็เหมือนเดิม2เหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะกลับไปกลับมาอันนี้ดึงไว้เดี๋ยวเราค่อยมาตัดทีหลังก็ได้นะคะ2แล้วก็ ตรงนี้ก็1 2แล้วก็3อย่างนี้นะคะอันนี้ก็ ตัดออกเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่2แล้วก็พลิกกลับไปอย่าให้ เป็นเกลียวนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นพลิกเป็นเกลียวแล้วไม่สวยนะคะ อย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะมุมชนมุมนะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะมุมชนมุม แบบนี้นะคะตรงนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่2เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็นับ1 2แล้วก็ x จุดที่3ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็1 2แล้วก็พลิกงานมา ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็1 2แล้วก็ทำ x อย่างนี้นะคะ ต่อไปครึ่งหนึ่งของ5ก็2เหมือนเดิมนะคะแบบนี้ แล้วก็พลิกงานมาตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ พลิกงานมา แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะวิธีต่อ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะต่อไป ก็ถักจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะโซ่5แล้วก็นับ1 2 x 1 2 3 4 5แล้วก็1 2 x ก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็1 2 3 4 5แล้วก็ x อย่างนี้นะคะ พอได้ x แบบนี้เสร็จแล้วก็ครึ่งหนึ่งของ2เหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ทำ F ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดไหมเลยจ้า อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้วิธีต่อ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะเดี๋ยวแอดมินจะต่อ รอบอกให้ได้ก่อนว่าแอดมินจะ ได้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะปกติแล้วแอดมินจะใช้ ไซส์38นะคะรอบอก38อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันต้องใช้กี่ดอกนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอถักไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาค่ะมาต่อกันนะคะตอนนี้นะคะแอดมินก็ต่อมาได้ทั้งหมด12ดอกนะคะรอบอกของแอดมินใช้ทั้งหมด12ดอกนะต่อไปนะคะแอดมินจะมาสอนวิธีต่อแถวที่2นะคะว่าต่อยังไงนะคะ พอเราถักมาได้แล้วนะคะถึงจุดเริ่มต้นนะคะเราก็ขึ้นต้นโซ่2เหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไป ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะนี่ตรงนี้แอดมินจะทำเป็นใต้รักแร้นะคะตรงนี้เป็นใต้รักแร้นะแล้วแอดมินจะทำขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จับชิ้นงานมาเหมือนเดิมนะคะก็หลังชนหลังเหมือนเดิมนะหลังชนหลังเหมือนเดิม ก็ทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งของ5ก็ใช้2นะคะเอาหลังชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ x นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ ทำ x แล้วก็โซ่2พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ1 2ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ มาตรงนี้1 2แล้วก็มาแบบนี้1เดี๋ยวนะคะ1 2แล้วก็มาแบบนี้ กลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ1 2จะได้แบบนี้1 2แล้วตรงนี้ก็ที่เราตัดไหมไว้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ เก็บไหมไปพร้อมเลยค่ะ1 2แล้วก็มามุมนี้ แล้วแอดมินลืมอธิบายนะคะเพราะว่าคลิปครั้งที่แล้วแอดมินบอกว่าเป็นลาย แปดเหลี่ยมใช่เป็นลายแปดเหลี่ยมนะคะแต่ว่า pattern นะแอดมินเอา pattern ลายหกเหลี่ยมมามันไม่ใช่นะคะมันไม่ได้นะคะ ต้องต่อแบบแปดเหลี่ยมนะคะ แล้วแอดมิน อธิบายผิดอย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ลายแปดเหลี่ยม นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ ต่อแบบนี้นะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวแอดมินก็จะต่อให้เสร็จ จนถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็เหมือนเดิมค่ะก็เก็บไหมเหมือนเดิม1 2 3 4 5แล้วก็ x อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3 4 5เอ๊ะท้องร้อง อย่างนี้ค่ะแล้วก็1 2 3 4 5อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแอดมินขอถักจนถึงจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ แอดมินก็ต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นทรงประมาณแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นใต้รักแร้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะทำดอกเสริมด้วยนะคะมีดอกเสริมด้วยนะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวถ้ารีดไปแล้วมันก็จะสวยนะคะจะดูดีนะ ต่อไปนะคะแอดมินจะทำต่อดอกตรงนี้ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงตรงนี้รอบอกนะคะใช้12ดอกนะคะ โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ครึ่งหนึ่ง อันนี้จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ครึ่งหนึ่งของ5เราก็ใช้2เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จับชิ้นงานมา อย่างนี้ค่ะแอดมินจะใช้ตรงนี้นะคะจะต่อตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จับชิ้นงานมาเหมือนเดิมชนหลังหลังชนหลังนะคะก็จับมาแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะแล้วก็1 2แล้วก็1 2อย่างนี้นะคะ1 2แล้วก็ครึ่งหนึ่ง1 2 1 2เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับไปกลับมา2 1 2แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็1 2อย่างนี้ค่ะแล้วก็1 2ก็จะได้แบบนี้นะคะโอ้ยท้องแอดมินร้อง หิวข้าวแต่เช้าเลยอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ อย่างนี้ เป็นประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ช่องนี้แอดมินก็จะทำว่างไว้สำหรับทำดอกเสริมนะคะ ต่อไปนะคะแอดมินจะต่อมุมนี้กับตรงนี้ให้เข้ากันนะคะตรงนี้นะให้มันเป็นแบบนี้จะต่อแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทรงนี้นะ โอเค พอเราต่อมุมชนมุมเสร็จแล้วนะคะเป็นมุมชนมุมแล้วนะต่อไปเราก็เดินเส้นโซ่5เหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ1 2 3 4 5อย่างนี้ค่ะ1 1 2 3 4 5อย่างนี้แล้วก็1 2แล้วก็จับชิ้นงานมา ตรงนี้เราเว้นว่างไว้นะคะแล้วก็มาถักตรงนี้เลยนะคะ1 2อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2พลิกกลับไปกลับมาเหมือนเดิม1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2แล้วก็ ก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะก็จะได้แบบนี้แล้วก็ดึง 1 2แล้วก็ มาอย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวช่องตรงว่างตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำดอกเสริมกันนะคะเดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีทำดอกเสริมนะ ก็จะเป็นการต่อแบบนี้ค่ะ วิธีต่ออย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มุมชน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 มุมนะคะตรงนี้ว่าง ก็จะได้สไตล์เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยท้องร้อง ยังไง เดี๋ยวแอดมินขอถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเรามาดูวิธีต่อดอกเสริมนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีต่อดอกเสริมดอกนี้นะคะดอกนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดอกนี้นะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ไง จะเป็นแบบนี้นะคะโดยการใช้โซ่นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีตรงนี้นะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆทำ อะไรนะคะเพื่อนๆทำโซ่6นะคะ ทำโซ่6เป็นวงกลม 1 2 3 4 5 6เป็นวงกลมนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าแอดมินทำไม เปลี่ยนเข็มตลอดเวลา มันใช้ได้ทั้งสองนะคะแล้วแต่คนถนัดนะ ถ้าอยากได้ โซ่เล็กเราก็ใช้ 1.25 แต่ถ้า อยากได้โซ่ใหญ่ก็ 1.50 แล้วแต่เลยนะคะแอดมินแล้วแต่เลยค่ะแอดมินใช้ได้ทั้งสองเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องใช้แบบไหนนะคะพอได้ โซ่6แล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่6ขึ้นไป ทำโซ่6เป็นวงกลมแล้วเพื่อนๆทำโซ่6อย่างนี้นะคะขึ้นไปแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆจับอันนี้ชิ้นหน้านะคะนี่ชิ้นหน้า แล้วต่อไปอันนี้ชิ้นหน้านะคะอันนี้ชิ้นหลังอันนี้ชิ้นหลังนะอันนี้ชิ้นหน้าแล้วเราก็จะต่อ ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงที่เป็นห่วงนี้นะคะแต่มุมเราไม่ต่อนะคะมุมไม่ต่อมุมไม่เอานะคะ เราจะต่อเฉพาะที่มีห่วงแบบนี้นะคะห่วงโซ่5อย่างนี้นะ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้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 นะคะพอจับมาได้นะพอโซ่6แล้วนะคะเราก็ อย่างนี้เลย ทำ x อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วเพื่อนๆก็ ทำ x ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วก็เหมือนเดิมนะคะช่องต่อไป ทำ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้ เก็บไหมไปพร้อมเลยต่อไปกับ1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6มันจะมีทั้งหมด12ช่องนะคะก็มี12แบบนี้นะคะแบบนี้ใช้12อันนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ อันนี้มันเป็นช่วงต่อเราไม่เอานะคะเรามาเป็นห่วงอย่างนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็ x อย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6ช่องนี้เราไม่เอานะคะช่องนี้ไม่เอานะเราเอาช่องนี้ช่องที่เป็นโซ่นะคะ1 2 3 4 5 6อย่างนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ทำ x 1 2 3 4 5 6นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ x แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6อ้าว มุมนี้เราไม่เอานะคะมุมไม่เอาเราจะเอาโซ่ อย่างนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6แล้วก็ x 1 2 3 4 5 6อย่างนี้ค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะ ต่อไปเราก็ทำ C อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไหมเรามาเก็บทีหลัง นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นดอกไม้เป็นแบบคล้ายๆดอกดาวกระจาย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ทีแรกแอดมินจะเอาทุกมุมเลยนะคะ แต่ว่าทำแล้วดูไม่สวยนะคะ ไม่สวยก็คือมันทึบไป ถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นการโชว์ดอกด้วยนะ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันนะ ว่าแอด โอเค ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ